สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ครับ สวัสดีกัน สวัสดีกันยามเช้าครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ครับ วันนี้ วันนี้รถที่บอกจะมีหลายคันครับ มีแต่เครื่องใหญ่ๆเลย โอ้ เจ ซี เอ็ม ผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย นู่น เค สิบสาม ก็บังอยู่ตรงนู้นครับ หันหน้าใส่ต้นยาง นี่ก็หกดีครับ คอมสามยี่ โอ้ยตายแล้ว เจ ซี เอ็ม ครับ เจ ซี เอ็ม ผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ไฮเทคข้างหลังกับ พี สิบเอ็ด ครับ นั่งกับ พี สิบเอ็ด ครับเนี่ย เปิดประตูอยู่เนี่ย ตรงตรงนี้ยังสวยอยู่ ตรงนู้นวาเนี่ยโอ้หนักอึงเลย โอ้ยเมื่อกี้มาไม่ทันล็อกครับ ล็อก ล็อกไปทึมครับ ล็อกไปทึมแดบูครับเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เที่ยวแรก ก็สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีอีกรอบฮะ วันนี้เป็นวันที่ โชคดีแหกหมานครับ สำหรับใครที่กำลังจะเสี่ยงโชคครับ ก็ยินดีรอดล่วงหน้าเลยกันครับ สำหรับเศรษฐีเจ้าใหม่ของ เย็นนี้บ่ายสี่โมงเจอกัน ฮะ ก็เดี๋ยว รอชมไปเรื่อยครับ จะมีรถเข้ามาตักเรื่อยๆฮะ ก็คันแรกเราก็จะมาดูคันนี้ก่อนเลยนี่ เป็นล็อกครับ ล็อกสองร้อยสิบแต่วางเครื่อง หก ดี สามร้อยยี่ฮะ คอม โอ้โห ยางเปียก <laughs> ก็จะไปเทกันหลังปะยางกัน เนี่ย เอาเอาแต่เอาเอาแต่โม้ครับ ฝาทงฝาท้ายก็ไม่ติดป่านนั้นจะออกตัวเกียร์สามเกียร์สี่ เออ ไม่ไม่พร้อมออกไปออกไปก่อนไม่พร้อมออกไปก่อน อืม โอ้ แล้วก็ร้องจะกินกาแฟ เนี่ย สำหรับคนพร้อมตลอดเช้าครับ ก็มาดูดูเสี่ยเพชรสายฮาครับ เราก็จะอยู่ในมุมบนมุมบนหน่อยครับเพราะว่า เดี๋ยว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 ตักตรงนี้ออก สักหน่อยเราจะจะลงอีกชั้นครับ วันนี้ก็มี เค สาม ข้อเกษตรมาอีกหนึ่งคันครับ สิบเอ็ด ปั๊มสายครับเกียร์ หก อาร์ บี ฮะ ก็เฟืองท้ายก็จะเป็น แปดสามเก้า น่าใช่นะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วเป็น แซด เอ็ม แต่ก็ยังไม่จบนะเฮียแกบ่นอยู่ ว่าเฟืองมันเปลืองสาม สามเกิร์ล อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามารอดูตอนออก ออกกันเลยครับ ก็ใกล้เต็มแล้วครับวันนี้วิ่งอยู่แค่ นี่ครับ ปลายป่ายางเนี่ยเอ้ยไม่ได้ ถอดบงถอดบาร์เฮียบอกเอาชมไร่อะทางเข้าไร่ ก็ไม่ได้ชันมากครับเป็น เอ่อ สเต็ป รถดินนะก็วิ่งกันเนิบๆออก วี ซี อันนู้นก็ เค สาม ข้อเกษตรครับมาแล้ว โอ้ยอยู่นี่มีแต่เครื่องใหญ่เลยตายแล้วผมร้อยเก้าห้าผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้สโลว์อยู่ครับ ก็เป็น พี สิบเอ็ด หก อาร์ บี ฮะแล้วก็ ยังมีสโลว์อยู่ อ๋อรอต่อไปก็จะเป็น เค สาม เค สามครับ คอเกษตรด้วยสูงปี ร้อนดิทำไงได้อะอยากมียอดวิว เผื่อพี่ เอฟ ซี เขายังชอบอยู่ เนี่ยคอกสูงครับคอกสูงครับรถวิ่งปาล์มอะ อันนี้ เค สาม ครับ ปั๊มสายฝาสูง เอ่อโซนผมก็จะเรียก เค สาม สามเก้าห้า ตอนนี้ก็เป็นเกียร์เอ่อ แซด เอฟ สิบหก speed แต่ รอบมันออกไม่ ไม่แจ๋วไป <laughs> ผมมองผมว่านะ แล้วเฟืองท้ายมันตัวนี้ก็แปดสามเก้าครับเดิมครับเฟืองท้ายเดิมครับ อนาคตรถคันนี้จะเป็น รถ เทรลเลอร์ผมไว้ทุกรถเกี่ยวนะเดี๋ยวพี่ พี เอฟ ซี ติดตามชมตอนต่อไปว่า เครื่องใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ขับนิ่มเลยพี่ พี เอฟ ซี ก็เดี๋ยวมารอชมตอนขึ้นบ่อครับนิ่มๆสบายๆครับเดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี ก็วันนี้เราจะพาให้ชมทั้งสามคันนี้นะครับ ของผมคงจะ ไม่ไม่ได้ถ่ายครับพี่พีซีเพราะว่าเดี๋ยวตัวผมเองก็จะต้องไปขับ ก็เลยเดี๋ยวดูอ่า รถทางทีมงานแล้วกันครับ ติดติดกล่องแน่นอนเพื่อน ครับ โอ้โห เนี่ย เครื่องใหญ่ๆครับ ฟังเสียงแล้วเสียงมันห้าวหานี่ครับท่อก็เป็นท่อเลสสี่นิ้วฮะ ปลายก็สี่นิ้วครึ่ง ฮะสามปากครับ นี่ครับเราก็ ให้ พี เอฟ ซี ได้รับชม เรื่อยๆครับ ส่วนนู้นก็เป็นฮิทึมครับทูมันจันนะ ก็เป็น อ่า ตัวรถไปเป็นขออนุญาตขออนุญาตเอ่อ รีวิวนะก็เป็นอ่าร้อยเก้าห้านางฟ้าเครื่องเป็นเอ่อ แดวูครับ สามร้อยยี่ฮะเกียร์เป็นสิบสองรอบครึ่งออกรอบสี่ฮะ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงคันนี้กันครับก็มีเอ่อผม <laughs> ไปกองข้อมูลใหม่ไปกองข้อมูลใหม่มาคือ รถคันนี้กระบะจริงๆแท้ๆเลยยาวหกเมตรหกนะไม่ใช่หกเมตรสี่ด้วยโอ้โหจะยาวไปไหนอะ เกียร์อีตันก็ เป็นเก้ารอบครึ่งครับ ไม่ใช่ออกรอบสี่ด้วยครับออกรอบหกครับแต่ใช้ฝา เออเป็นฝาไทยหรือยังไงไม่แน่ใจการเข้าเกียร์ก็เลยแบบ เหมือนอีตันทั่วไปครับ อันนี้เท็จจริงยังไงผมไม่รู้นะแต่ อ่าลูกพี่บอกมาประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเรามาชมกันตอนออกตัวนะครับพี่พี่ ก็ตอนนี้อยู่ในบ่อก็มีแต่ล็อกครับ ล็อก ได้ออกแรงไหมในเครื่องเนี่ย เพื่อนผมก็จะปากบ่อครับ ทางทีมงานก็จะ อยู่ประมาณนู้นฮะปลายต้นยางหน่อย ก็บางทีเราจะย่อๆคลิปหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตามสเต็ปมันคลิปมันจะยาวครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกันตอนออกตัวเลย ก็เดี๋ยวเราจะต่อคิวคันเฮทึมครับ เพื่อนผมก็จอดเล่นโทรศัพท์แล้ว ก็ ลากันด้วยกันสุดท้ายครับ ก็ เป็นคันสุดท้ายครับก็ขอบคุณมากครับพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมติดตามครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ